โอเคครับ อ่าสุดท้ายก็ ต้องแกะบอร์ดออกมาดูซ่อมดูนะครับแต่ดูแล้วเป็นที่มดนะครับเป็นที่มด ตอนนี้ให้ดูก่อนเนี่ยมดจะเยอะขนาดนี้นะครับ นี่เดี๋ยวให้เขาฉีดเรื่องมดก่อนนะไม่งั้นเบรกเกอร์จะพังอีกนะครับ แล้วก็แผงอิเล็กทรอนิกส์นะครับ อาจจะเสียหายได้นะครับถ้ามดเข้านะครับ มดมายกลังเลยคันนี้ โอเค วันนี้ไปดู บอร์ดใหม่แล้วมันไม่มีไม่มีของกัน ส่วนมากก็แถวนี้เขาจะขายสิบสองโวลต์กันเยอะนะครับสี่นี่ หายากอยู่โอเค ต้องสั่งนะครับมีต้องสั่ง เดี๋ยวจะลองแกะซ่อมดูก่อนฮะรอดไม่รอดว่ากันอีกที จะดูแล้วปัญหาจะเกิดจากมดนะครับมดเข้า อ่ะ โอเคครับแกะมาแล้วนะครับเนี่ย นี่ รอย spark ช็อตนะครับ นี่ ช็อตระหว่างนี้ เอ่อไดโอดมั้งไดโอดกันนี่ ระหว่างไฟ เอ ซี กับ ดี ซี นะจุดนี้นะครับที่เห็นรอย spark นะครับ อ่าเกิดจากมดนะครับไม่ได้เกิดจากอะไร มดเปียกน้ำและช็อตนะครับ ตัวเขาเปียกนะฮะตอนฝนตก ก็ตรงนี้ฮะไดโอดปิดด้วย capa ก็ดี C filter ก็ E แปดสิบสองไมโครสี่ร้อยยี่สิบโวลต์นะตอนนี้ C ก็มองดูแลดีนะฮะดี เข้าแม้กระทั่งนี่ เข้าหมดเลยนะครับ ยังไง ต้องเป่าทำความสะอาดมดก่อน อ่ะโอเคครับนี่ต้องเป่ามดก่อน เป่าที่อยู่ด้านในนะครับ โอเคแล้วก็ล้างเมนบอร์ดด้วย solvent นะครับ ความสะอาดก่อน คราบต่างๆออก โอเค ตัดออกแล้วเช็คทีนะอะไรช็อตบ้าง อ่ะโอเคครับตั้งมัลติมิเตอร์คูณสิบนะครับ วัดดู อ่าที่แน่เช็คฟิวส์ก่อน ที่ลองวัดแล้วฟิวส์ขาดแน่นอนนะครับ อ่ะฟิวส์อยู่นี้นะครับ ขาดช็อตนะครับเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าช็อตไปไกลขนาดไหน อ่าวัดจุดนี้นะครับไม่ขึ้นนะครับ ฟิว แล้วก็เช็คไดโอดนะตรงนี้ ไดโอดบิด อ่าดูจาก C นะลบฝั่งนี้ ลบนอกบวกใน มัลติมิเตอร์แดง เอ่อดำเป็นบวกแดงเป็นลบนะครับ อ่ามีห้าสิบโอห์มนะครับ แอโนดแคโทด อ่าห้าสิบโอห์มนะครับฝั่งบวก ฝั่งลบ อ่าลบก็ห้าสิบโอห์มนะครับ ทั้งสี่ตัวสองตัวนะครับโอเค อ่าไม่ไม่ศูนย์โอห์มก็ไม่ช็อตนะครับ แล้วก็วัดตรง เอ ซี นะครับเข้า อ่า โอเคไม่ขึ้นนะครับ วัดตรงคาปานะครับ อ่าตรงนี้ไม่ขึ้นต้องขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งนะครับ โอเคสลับด้านนะครับขึ้นห้าสิบโอห์มโอเคไม่ช็อตนะครับ อ่าเดี๋ยวดูฟิวส์ก่อนค่าเท่าไหร่นะครับ โอเคต้องดูมาดูกัน ก็ช็อต spark นะครับขาเข้าเดี๋ยวใช้หัวแรงดูดตะกั่วบักกี้กัน โอเคอ่าไม่สะดวกนะมือเดียว อ่าฟิวก็ดูแล้วไม่น่าจะเกินสองแอมป์นะครับ น่าจะสองแอมป์นะ โอเคคือเราใช้ตัวนี้นะฮะสองแอมป์ ของพัดลมนี่แหละ สองแอมป์สองร้อยห้าสิบโวลต์นะครับ โอเคครับบักกี้แล้วตัดอะไรทิ้งแล้วนะครับ ตั้งมัลติมิเตอร์วัดดูอีกทีนะครับ อ่านะฮะก็ขึ้นศูนย์โอห์มนะครับ โอเค อ่าแล้วก็เดี๋ยวลอง ต่อไฟ test ดูนะครับตรงนี้ ว่าไฟ อ่าทำงานไหมนะครับ switching ทำงานไหม อ่าต่อปลั๊กตรงนี้นะครับเสียบไฟดู หมูหรือจ่า โอเค อ่าไฟเขียวขึ้นนะครับ แสดงว่าทำงานได้นะครับเดี๋ยว วัดไฟ ดี ซี ดูเดี๋ยวมันติมเตอร์ช่างแมววัด ดี ซี มีปัญหาอยู่ อ่าเดี๋ยวใช้ดิจิตอลตั้งเป็น ดี ซี โวลต์นะครับวัดไฟ บวกลบ โอเค อ่าจะยี่สิบสามจุดหกนะครับ อ่าสลับกันนิดนึง โอเคยี่สิบสามจุดหกโวลต์นะครับ โอเคตีไปยี่สิบสี่โวลต์นั่นแหละ โอเคใช้ได้นะครับเดี๋ยวลองประกอบแล้วใส่ เข้าที่ตัวบอร์ดดูนะครับ ตัวนี้เมื่อกี้ก็มีฉีด อ่าสเปรย์นะฆ่ามดนะครับ นิดหนึ่งเพราะว่า มดเยอะครับอันตราย เดี๋ยวจะทำให้วงจรเสียหายอีก โอเคนี่ประกอบแล้วนะครับเดี๋ยวเทสดูอีกที อ่ะขอใส่ดูกัน รอดไม่รอดว่ากันอีกทีนะครับ งงหรือจะ อ่ะเปิดเบรกเกอร์ใหม่ครับ ปาบ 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 สุดท้ายตัวนี้ ปาบโอเคไฟตัวนี้ แอล อี ดี ตัวนี้ติดนะครับ
ขึ้นแล้วเออ ตอนแรกไม่ติด
อ่าหน้าจอติดแล้วครับนี่ครับ อืม ราคาน้ำมัน ตัวนี้ต้องติดด้วยนะครับข้างบนถึงจะทำงานนะครับ ในข้างบนเปิดก็จะติดแป๊บเดียว เดี๋ยวดูก่อนติดหรือยัง อ๋อโอเค อ่า อ่าตอนนี้ติดแล้วนะครับยี่สิบสี่จุด อ่า โอเค ตัวกลางนั้นมันไม่มีน้ำมันแล้วพี่เหรอ โอเคเดี๋ยวเช็คไฟก่อนนะครับ ต่อเข้าโหลดแล้วนะครับ ครบ โอเคยี่สิบสามจุดหกนะครับ อ่ะจ่ายแล้วนะครับ โอเคใช้ได้นะครับ
ดูตอนแรกดีเซลไม่ติด
อืม อืม
ตอนนี้ดีเซลติด ดูเพนดูตอนแรกโปรเพนติด
มันอยู่นี่อยู่ที่โปรแกรมนี่ นี่เขาตั้งโปรแกรมเป็นศูนย์อยู่ เขาตั้งโปรแกรมไว้ เอาละเรียบร้อยแล้วโอเคครับ ยังไงก็ช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับสู้ๆครับหวังว่าช่างแมวจะช่วยท่านได้นะครับ ราคาน้ำมัน